เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายวัชรพงษ์พิริแก้ว ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ อายุราชการ หก ปี รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนทาขุมเงินวิทยาคาร อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลำปางลำพูน สภาพบริบทของโรงเรียนทาขุมเงินวิทยาคาร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสิบสอง คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก รายวิชาที่นำมาจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักเกณฑ์ ว พี เอ คือรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สภาพปัญหาที่พบเกิดจากครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี โดยมีการแลกเปลี่ยนปัญหาที่พบในชั้นเรียน ในขณะเดียวกันได้ร่วมกันเสนอแนะแนวทางการแก้ปัญหา สื่อการสอนและเทคนิควิธีการรวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆ จากการนำเสนอปัญหาของครูผู้สอนที่ตรงกันพบว่านักเรียนขาดทักษะในการแต่งบทร้อยกรอง ซึ่งในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานที่กระผมได้รับผิดชอบนั่นก็คือ ผู้เรียนขาดทักษะในการแต่งบทร้อยกรองคำประพันธ์ประเภทวิชุมมาลาฉันท์แปด พบว่าผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ตัวชี้วัดนี้ค่อนข้างต่ำ นอกจากนี้ผู้เรียนยังขาดทักษะในการแต่ง โดยผู้เรียนไม่สามารถแต่งวิชุมาลาฉันท์แปดได้ตามฉันทลักษณ์ที่กำหนด อีกทั้งการเลือกใช้คำครุละหุในการแต่งคำประพันธ์ไม่ถูกต้อง ขาดความเข้าใจในการแบ่งวรรค บาท บท และจำนวนคำ ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความยาก เบื่อหน่ายที่จะต้องเรียนรู้ เนื่องจากต้องเรียนรู้และจดจำฉันทลักษณ์จำนวนมาก ทำให้บรรยากาศในการเรียนรู้เป็นไปอย่างน่าเบื่อ ผู้เรียนไม่กระตือรือร้น เท่าที่ควร จากสภาพปัญหาข้างต้น กระผมได้แก้ไขปัญหา โดยการออกแบบกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยเทคนิคที่กระผมนำมาแก้ปัญหาที่พบ เป็นการสอนแบบอุปนัย ซึ่งเป็นการสอนที่ผู้เรียนศึกษารายละเอียด ตัวอย่างต่างๆเป็นจำนวนมาก นำไปสู่การสรุปเป็นกฎเกณฑ์ หลักเกณฑ์ในการเรียนครับ สำหรับการเรียนการสอนเรื่องชวนพินิจวิชชุมาลาฉันท์แปดกระผมได้ใช้เทคนิคแบบอุปนัยโดยให้ผู้เรียนแบ่งกลุ่มโดยคละความสามารถคือเก่งปานกลางอ่อน ก่อนการเรียนรู้กระผมยังได้ใช้สื่อเกมเทคโนโลยีทางการศึกษาผ่านเว็บไซต์ WordWall รูปแบบเกมตอบคำถามเพื่อเป็นการกระตุ้นและทบทวนความรู้เดิมจากการเรียนการสอนที่ผ่านมาสร้างความสนใจและเสริมแรงทางบวกด้วยการให้รางวัลเพื่อเพิ่มความท้าทายความกระตือรือร้นของผู้เรียนจากนั้นให้ผู้เรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันศึกษาตัวอย่างวิชุมาลาฉันท์แปดที่มอบให้เพื่อร่วมกันคิดวิเคราะห์สังเกตเปรียบเทียบเกี่ยวกับความเหมือนความแตกต่างของวิชุมาลาฉันท์แปดในแต่ละบทรวมถึงการใช้จำนวนคำในแต่ละวรรคในแต่ละบทการส่งสัมผัสการศึกษาตัวอย่างข้อค้นพบที่สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองและสรุปเป็นหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์ของฉันทลักษณ์วิชุมาลาฉันท์แปดออกเป็นสองบทครับซึ่งในแต่ละกลุ่มนำผลงานจากการร่วมกันระดมความคิดในกลุ่มนำเสนอหน้าชั้นเรียนเพื่ออภิปรายร่วมกันหน้าชั้นเรียนโดยครูทำหน้าที่สนับสนุนเสริมแรงบวกรวมทั้งสะท้อนกลับข้อมูลบางส่วนเพิ่มเติมข้อมูลบางส่วนอธิบายขยายความเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาอย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ซึ่งองค์ความรู้ที่ผู้เรียนได้ค้นพบเกี่ยวกับฉันทลักษณ์วิชุมาลาฉันท์แปดและการแต่งวิชุมาลาฉันท์แปดนี้จะเป็นองค์ความรู้ที่คงทนเนื่องจากเป็นองค์ความรู้ที่ผู้เรียนได้ค้นพบด้วยตนเองผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์อีกทั้งครูได้ให้เครื่องมือคือใบความรู้เรื่องเรียนรู้การแต่งวิชุมาลาฉันท์แปดจากนั้นผู้เรียนได้ร่วมกันทำกิจกรรมนักประพันธ์ตัวน้อยร้อยรวมความคิดวิชุมาลาฉันท์แปดโดยการรังสรรค์บทประพันธ์วิชุมาลาฉันท์แปดจำนวนหนึ่งบทในหัวข้อสิ่งที่ฉันอยากจะนำเสนอซึ่งเป็นหัวข้อที่นักเรียนสามารถเลือกสิ่งที่ตนเองสนใจมานำเสนอให้เพื่อนโดยที่ไม่ปิดกั้นพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลผ่านเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตเรื่องที่ต้องการนำเสนอได้จากการที่กระผมได้ใช้เทคนิคการสอนแบบอุปนัยและเทคนิคกระบวนการเรียนรู้แบบกลุ่มนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนเพื่อเกิดความภาคภูมิใจอภิปรายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนในชั้นเรียนพร้อมทั้งมีการประเมินให้กำลังใจกับกลุ่มที่นำเสนอโดยมีสัญลักษณ์ป้ายหัวใจ ยกหัวใจสีโดยครูผู้สอนจะแจกให้นักเรียนพร้อมทั้งอธิบายความหมายของหัวใจ โดยสีเขียวหมายถึงผลงานที่มีความถูกต้องในด้านเนื้อหา ฉันทลักษณ์และการใช้ถ้อยคำ แต่สีแดงหมายถึงเพื่อนมีข้อแนะนำในเรื่องของความถูกต้องของเนื้อหา ฉันทลักษณ์และการใช้ถ้อยคำ ซึ่งครูผู้สอนสอบถามนักเรียนในการยกป้ายสีให้กับผลงานของกลุ่มเพื่อนในชั้นเรียน ทั้งนี้หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนได้ประเมินการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการให้คะแนนตนเองหลังจากการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมระดับความรู้ของฉันหลังจากการเรียนรู้ เพื่อเป็นการประเมินรายบุคคลด้วยตนเองอีกครับ กระผมคาดหวังผลลัพธ์ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ หวังผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจในฉันทลักษณ์ และการแต่งวิชุมาลาฉันแปด ผ่านการทำชิ้นงานและผลงานของกลุ่ม ในการเขียนแผนผังฉันทลักษณ์ วิชุมาลาฉันแปด ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่นักเรียนศึกษาจากตัวอย่าง และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองของกลุ่ม นอกจากนี้ยังมีผลลัพธ์ในการให้ผู้เรียนแต่ละคนแต่งวิชุมาลาฉันแปด เป็นชิ้นงานเดี่ยว จัดทำชิ้นงานการแต่งวิชุมาลาฉันแปด เรื่องลำพูนเมืองน่าเที่ยว ซึ่งเป็นสถานที่และเป็นถิ่นกำเนิดของนักเรียนทุกคนครับ ทั้งหมดนี้เป็นการจัดการเรียนรู้ที่กล่าวถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ